Preview.
นะฮะส่วนใหญ่คนจะแซวกันว่าเป็นธนาคารไทยพาณิชย์
Preview.
แรกนะครับจากช่องอ้อมน้อย เดิมเป็นเพียงห้องพักเวร
ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานกล่าวในพื้นที่บริการแห่งนี้ และขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่จะช่วยผลักดันการยกระดับการบริการนี้ให้มุ่งสู่ปณิธาน ที่จะพัฒนา มาตรฐานสู่ บริการที่ดี
ตอนนี้เรามากันอย่างคับคั่งนะคะโหเป็นภาพอีกหนึ่งภาพของ พี เอ
แรงๆค่ะ ดึงเลยแล้วก็ปล่อยปล่อยไปเลยค่ะ ปล่อยไปเลย ปล่อยริบบิ้นไปเลยค่ะ ปล่อยให้มันปล่อยให้ลอยไปเรื่อยๆ ตอนนี้ทิศทางลมเราไปทางไหนคะเนี่ย นี่ถ้าใครเก็บเก็บลูกโป่งนี้ได้นะคะ เดี๋ยวทาง PEA อ้อมน้อยนะคะ จะต่างๆได้เลยค่ะ
ภาพที่สวยงามมากนะ
ขั้นตอนแรกก็คือจะลงบันทึกก่อนว่าเป็นชื่อบริษัทอะไรที่อยู่ที่ไหน แล้วเราก็จะสั่งการ ถ้ารถแก้กระแสไฟฟ้า
พร้อมกับเรารู้พร้อมกับท่าน แต่นี่ก็ต้องโทรมาถามไม่ต้องโทรเขาดูจากไลน์กลุ่มเหมือนกัน ก็จะขยายไปเรื่อยๆนะครับ ให้มี
ทัศน์ที่ HAPPy Care ครับผมโครงการ HAPPy Care
โครงการที่ดีอะค่ะสามารถแบบนำเอาเทคโนโลยีสมัยใหม่ เข้ามาปรับปรุง ให้กับลูกค้านะคะได้สะดวกและก็รวดเร็ว ค่ะ
ขอบคุณมากครับ กับโครงการ HAPPy Care ครับพี่
ดีมากครับผม
ดียังไงครับ
เราเราได้รับความรู้ จากการที่ตัวอย่างมาให้เราดูว่าเกิดอะไรบ้างขึ้นมาเป็นยังไง อันนี้ความรู้ดีมากนะ ขอบคุณครับผม
โอเค โอเค ขอบคุณมากครับพี่ครับผมครับ